เลือกผู้ชาย 3 แบบนี้นะคะ ชีวิตคุณจะดีมากขึ้นในทุกๆวันค่ะ แบบที่ 1 คือคนที่เห็นความสวยงามในความแตกต่างในตัวคุณนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆว่าคือชอบในแบบที่คุณเป็น รักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เลือกคนที่ไม่เพียงแค่เข้าใจคุณ แต่เขายังเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีสำหรับคุณอีกด้วย ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ คือการเดินร่วมกันไปเป็นทีมค่ะ เมื่อเขาเป็นคนที่รักคุณเนาะ อยู่เคียงข้างคุณเป็นเพื่อนที่ดีในการเดินร่วมทาง ถือว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดมากแล้วค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่ 3 นะคะ คนที่รักจริงเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็น และไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงคุณ ผู้ชายแบบนี้นะคะ ควรเลือกเข้ามาเป็นคู่ชีวิตค่ะ เพราะว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นในทุกๆวัน ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่สมหวังในเรื่องของความรัก อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ โค้ชเชมแนะนำหยกสีส้มค่ะ เพราะว่าหยกสีส้มนะคะ จะเน้นเสริมจักระในเรื่องของความรัก จักระตำแหน่งที่ 2 ค่ะ เวลาที่เรามีพลังงานความรักเข้ามาเต็มหัวใจแล้วนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าพลังงานความรักของคุณมันมีเยอะ มีมากพอจนแผ่ออร่าออกไป โค้ชจะบอกเลยว่าเวลาที่พลังงานความรักมันมีมากพอ มันจะดึงดูดคนที่ใช่เนื้อคู่ของคุณ คู่ชีวิตของคุณ คนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู เสริมส่งให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอะเข้ามา เพราะอะไร เพราะสิ่งนี้นะคะผ่านการปลุกเสกเป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นคู่ที่เข้ามามักจะเป็นคนที่ดีค่ะ เป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ ฉุดคุณขึ้นเนาะ แล้วยิ่งถ้าคุณใส่ หลายคนถามว่าต้องใส่ตลอดเวลาไหมคะโค้ช ถ้าสมมติว่าเราสะดวกเนาะ แล้วไม่ได้ทำกิจกรรมที่มันบางคนอาจจะมีการแบบเกี่ยวกับไฟ อย่างเช่นเป็นแม่ค้าอะไรประมาณนี้ใกล้ความร้อนนะคะ ก็อาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าได้ หรือบางคนถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเยอะนะคะ คุณก็ใส่ข้อมือไว้ แต่ที่โค้ชเชมจะแนะนำคือแนะนำให้พกติดตัว แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมอธิษฐานขอพรตอนเช้ากับก่อนนอน เพราะว่าอะไร เพราะเวลานี้นะคะ มันจะเป็นการทำงานของคลื่นแอลฟาค่ะ ที่จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก แล้วมันจะเชื่อมลงในจิตใต้สำนึกของคุณได้ไวมากขึ้น ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมทักแอดชะเอมมาได้นะคะ หรือเข้ามาพูดคุยสอบถามกับโค้ชเอม หรือปรึกษาโค้ชเอมได้เลยค่ะ